ไปเที่ยวสามชูกันเฮ้อของกินมีเยอะน่าดู มีเรื่องราวอยากให้รู้ตำนานตลาดร้อยปี หากคุณมาเที่ยวสุพรรณ ไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ ลองมาบ้านฉันบ้างสิ มาเที่ยวอำเภอสามชุกกัน จะพาไปบ้านขุนจำนง บ้านไม้ซ้ำชั้นเก่าเก่า แล้วฉันจะเล่าให้ฟัง ท่านขุนจำนงเขาคือใคร ไปเที่ยวสามชุกกันเฮ้อของกินมีเยอะน่าดู มีเรื่องราวอยากให้รู้ ตำนานตลาดร้อยปี ตลาดเก่าๆบ้านฉัน มีร้านรวงมากมาย ดำเนินชีวิตกันต่อไป ฝรั่งเรียกไรมิวเซียม ร้านถ่ายรูปร้านขายยา ทั้งร้านค้าร้านขาย ร้านกาแฟอีกชื่นใจ The Old Chinese Market
ตอนนี้นะครับ เราได้มาถึงร้านขายของเล่นนะครับ ขายของเล่นเก่าครับ ก็จะมีของเล่นสังกะสีนะครับ แล้วก็ของเล่นเก่าๆนะครับ ที่หาได้ยาก
เที่ยวสามชุกกันเฮ้อของกินมีเยอะน่าดู มีเรื่องราวอยากให้รู้ตำนานตลาดร้อยปี หากคุณมาเที่ยวสุพรรณ ไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ ลองมาบ้านฉันบ้างสิ มาเที่ยวอำเภอสามชุกกัน จะพาไปบ้านคุณจำนง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเข้าสู่วันที่2ของการเดินทางของการดูงานในเชียงใหม่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราอยู่กันที่
ตลาดสามชุกนะครับ
ครับผม
ประวัติความเป็นมานะครับ ก็ตลาดนี้นะครับ แรกเดิมนะจะเป็นตลาดน้ำนะครับ
ครับ
แต่ เวลาผ่านไปนะครับ คือการคมนาคมนะครับ ได้เปลี่ยนจากทางน้ำเป็น ทางถนนแทนนะครับ
ครับผม
เขาก็เลยแบบ ตลาดนี้นะครับ ก็เลยแบบเงียบนะครับ
ครับ
และทาง อำเภอสามชุกได้คิด รวมหัวกันนะครับ ว่าจะทำยังไงดีจะให้ตลาดที่นี่นะครับ กลับมาคึกคืนเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครับเรือพื้นใช่ไหมครับ
ครับเขาก็เลย คิดกันว่า จะรื้อฟื้นตลาดให้เป็นแบบตลาดในยุคเก่าๆนะครับ
ใช่ครับนี่คือส่วนของทางเดินของ
ครับ
ตลาดนะครับ ตลาดจะคงแบบบ้านไม้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
โดยตลาดนี้ก็เขาจะเรียกว่าตลาดร้อยปีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีประมาณ สักเกือบ200 ปีได้แล้ว
ครับผม
โดยสภาพบ้านเรือนทั่วไปก็จะเป็นตึกไม้นะครับ
ไม้ทั้งหมดเลย
ก็จะเป็น ครับ โดยก็จะมีพวกเสื้อผ้า สินค้ามากมายนะครับ
ครับ สามารถหาของที่หาดูได้ยากนะครับ จากตลาดนี้นะครับ
เช่น
โอเคครับ
อะไรบ้างครับพี่
ก็จะมีพวกของเล่นที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ
ครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า
ครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
นะครับ